สวัสดีครับพ่อสมพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดี
สมพงษ์
พ่อ
ค่ะพ่อ
สวัสดีค่
สมพงษ์ครับสวัสดี
สมพงษ์ค่
ะ
ครับ
ะ
พ่อสมพงษ์ฝันแม่นแนวทางดีๆงวดวันที่สิบหกครับ เอฟ ซี เลขฝันกับสูตรคำนวณเนาะครับคุณพ่อ
คำนวณงวดนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ด
ยังบ่ได้เฮ็ดบ่ครับ
มันยากหลายยากนำมัน
ยากนำมัน
ไปครับ
โอ้บ่มีสูตรบ่มีสูตรคำนวณซ้ำเอฟ
ครับ
ซี เอาเลขความฝันครับความฝันนี่ก็ฝันแม่นคือกันเนาะคุณพ่อเนาะ
ความฝัน มันแม่น
ครับฝันแนวใดล่ะครับ
เมื่อวานนี่ตอนกลางเว็นไปนอนอยู่อู่อยู่บ้านเอื้อยนอนฝันเห็นหมู่ <coughs> หมู่อยู่บ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
ชื่อบักกี้น้อย
ครับ
มันได้เออ
กี่หน่อย
ไปได้ผึ้งมา
ครับ
ผึ้งมามันเอามาหั่งไอ้พี่ได้น้ำหวานได้ขอซิมเบิ่งโอ้เอาได้ผึ้งมาได้ไสโอ้ได้มาจากพุ่นแล้ว
ครับ
ได้มาฝันไปอีกฝันเห็นเมียหามกระสอบกระสอบนน
ครับ
หามสองคนเดี๋ยวเขาก็ซอยหามเอ๊ะเกี่ยวกับหยังเนาะเกี่ยวกับเด็กว่าก็เป็นผึ้งเขาว่าผึ้งก็เด็กผึ้งแล้วพอ
ครับ
เด้ตื่นขึ้นมาไม่มานอนเมื่อคืนฝันมาไปเที่ยวแต่ไปเที่ยวแต่แต่บ่มีคนรู้จักกัน
ครับผม
แต่เป็นเมืองเขาสิไปแข่งแข่งเรือหรือแข่งคนว่ายน้ำเขาใส่จักรยานขี่เอาคนนั่ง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 ก็สุกไปเขาไปนำเขากับมีห้อยคนย่างไปห้อยแบบห้อยโบราณห้อยสร้างก็มีย่าง
ครับ ครับ
ไปไปฮอดเขาก็มีงานจัดงานจัดหยังเขาเกี่ยงกัน เขาไปกิน กินของนำเขาขนมจีนขนมเขาเอิ้นมากินกินนำเขา
ครับ
ไปเลยเขาประกาศใส่อิหยังเขามีการแข่งแข่งว่ายน้ำ
ครับ
แข่งว่ายน้ำเอ้าเข้าว่ายน้ำเนาะน้องสาหยังแข่ง
ครับผม
ย่างไปเบิ่งคนก็บ่รู้จักกันจักคนมาแต่ทางใดเลยก็ได้ก็ได้หูเมื่อหูเมื่อก่อนก็เลยแต่ว่าคันคันเป็นเด็กผึ้งมันก็สิเป็นผมมักมักหนึ่ง
หนึ่งหยังล่ะครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ตัวเดียวล่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
คันงวดนี้คันเลขคันเลขหามก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
คันถ้าเลขหามแต่มักนี่หนึ่งเจ็ด
ครับผมมักมักหนึ่งเจ็ดตัวเดียว
หนึ่งนี่มาแต่ไสครับ
หนึ่งนี่คือว่าฝันเห็นหมอนี่มันสิเป็นหนึ่ง
คันถ้าฝันเห็น
ฝันเห็น
หมู่นี่
แม่นคุณคุณ
หมู่
ครับ
เป็นหนึ่งเพราะกันครับคันฝันเห็นหมู่ในบ้านเป็นหนึ่งหมอนี่สอบเป็นหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่หมอก็หกเจ็ด
บ้านเลขที่หกเจ็ดออกมาแล้วงวดก่อนครับเพิ่งนี่เป็นเลขหยังครับ
เพิ่งนี่วะ เพิ่งในตำราผมนี่มันเป็นศูนย์
เพิ่งนี่เป็นศูนย์บ่ครับ
ศูนย์ศูนย์กับ กับ ศูนย์สาม
ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สาม ครับผม เลขเพิ่งครับ เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดนี่ก็คือ เลขเจ็ดมาได้ไสก่อนครับ
เจ็ดเจ็ดตีผู้ชายก็ตี
ผู้ชายก็ตีเป็นเจ็ด
เพราะว่าหมอนั่นซื้อหน่อย
น้อยน้อยก็หนึ่ง
หนึ่ง
โอ
ก็ไปกับน้ำน้ำ
้ ครับ
ไป เกี่ยวกับน้ำหนึ่ง
ครับ
ตีเป็นหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดครับ เอฟ ซี เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับต้อง แปลซอยกันครับหรือว่าต้องซื้อกันไว้เบิดซุหางที่คุณพ่อสมพงษ์เพิ่นบอกครับ เป็นผู้ที่พลาดยากครับบอกเลขยามใดก็แม่นแต่มื้อนี้เลขสูตรคำนวณบ่มี
วันนี้บ่มี
เดี๋ยว โค้งสุดท้ายให้คุณพ่อสมพงษ์นี่คำนวณไว้ถ้าบ่าวแอมโลทงกับทีมงานเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิมาติดตามอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม ครับ
ก่อนสิฮอดสงกรานต์ก่อนใกล้มื้อเลขออกครับ
ครับ โอเคครับ
ครับมีหยังอีกเพิ่มเติมครับคุณพ่อ
ผมมีหยังครับ
มีซ้ำนี่
ครับซ้ำนี่นะครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
เอาเอามือโค้งสุดท้ายมาเดี๋ยวจะ อันนั้นเตรียมเลขคำนวณให้แล้วก็ เตรียมมันเลข อืมความฝันแม่น งวดบางหัน
ครับ
แปดหนึ่งตรงๆเลยล่ะ
เข้าตรงๆเลยบ่ครับ
เขาตรงๆเลย
เลขหยังฝัน
ตีให้ ตีให้ หลานสาวสี่แปดหนึ่งเลย ก็
สาม
สาม
ฝัน
ตัว
โตเลย
สามตัวเลยครับ
เอา
อ๋อ
ฝันว่าจังไดน้อ
ฝันบ้านหลานสาวว่า อาพง หนูฝันบ้านนอนเขาปาก ไปบอกเขาเขาว่าแปดหนึ่งปากแปดนอนหนึ่งมัน โอ้ได้เอาจังซี่เอาสามตัวไปเลย สี่แปดหนึ่งยิ่งสี่
ครับผม
ก็พาไปไปไปใส่หวยดาว
ครับ
บ่สนใจหวยไทยนะ
ครับ
เดี๋ยวอีกสองมือหวยไทย
ค่ะ
ครับ
สี่แปดหนึ่ง
ครับ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยเนาะครับเนาะ
ผมยังเสียดายอยู่ผม ไม่ซื้อจักบาท
อ้าวครับ บ่ได้ซื้อจักบาทเลย
แปดหนึ่ง บ่
<laughs> ครับบ่เป็นหยังครับ
ค่ะ
เอฟ ซี
ลอตเตอรี่ก็บ่ได้ซื้อเลย
งวดนี้เอาไว้เนาะครับเนาะเดี๋ยวเตรียมเลขเด็ดๆไว้ท่า เอฟ ซี เนาะคุณพ่อสมพงษ์
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ครับ
ขอบคุณครับ
สมพง
ครับผมครับ
ขอบคุณพ่อสมพงษ์ครับ
ษ์ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อสมพงษ์ค่ะท่านผู้ชมหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งบ้านเลขที่หกเจ็ดค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขเพิงนี่เลขเพิงหนึ่งศูนย์ศูนย์กับศูนย์สามค่ะท่านผู้ชม ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อสมพงษ์นะคะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันมานๆเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระบอกแอมระทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ